สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ๊ะเอ๋นะคะจ๊ะเอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้จะมารีวิวนะคะ คันที่อยู่ด้านหน้าลูกค้านี้นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น XL Plus นั่นเองเป็น Open Cab นะคะ ตัวนี้ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 709,000 บาทนั่นเองนะคะ มาชมกันว่าคันนี้นะคะ มีแต่งอะไรกันบ้างนะคะ ตรงในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ เราทำการเปลี่ยนในเรื่องของตัวกระจังหน้าให้กับลูกค้านะคะ เป็นตัวอักษร FORD นั่นเองเป็นตัวอักษรสีดำนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ ตัวครอบไฟหน้านั่นเองนะคะ ไฟหน้าของเราจะเป็นเอานะคะ จะเป็นฮาโลเจนนั่นเองนะคะ มาพร้อมนี่เลยนะคะ ในเรื่องของตัวกันชนหน้าที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้าถ้าเกิดว่าอยากได้ในเรื่องของไฟตัดหมอกนะคะ ก็สามารถแจ้งจ๊ะเอ๋มาได้เลยนะคะ มาชมในส่วนของ ด้านหน้ากันด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะของเราไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ในเรื่องของตัวคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อก็เป็นคิ้วล้อเดิมๆขนาด 3 นิ้วนั่นเองนะคะแล้วก็นี่เลยนะคะ ในเรื่องของตัวยางนะคะ เราเปลี่ยนในเรื่องของตัวล้อยางนะคะ แล้วก็ลายแม็กนั่นเองนะคะ ตัวล้อยางนะคะของเราจะเป็นล้อยางของตัวนี้เลยนะคะ รูปทรงตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัว ทอร์นาโดนะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นแม็กของ Oasis นั่นเองนะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 16 นิ้วนั่นเองนะคะ เป็นยางมอนเตอร์นะคะคันนี้เนาะ ตัวขนาดของยางนะคะ จะอยู่ที่ 265 นะคะทับ70 R16 นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากไม่ชอบลายนี้นะคะ สามารถแจ้งความประสงค์มาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ ถ้าตัวนี้นะคะถ้าเป็นตัวยกสูงนะคะ เริ่มต้นของเราเป็นตัวยกสูงนะคะ เราจะให้มาในเรื่องของตัวบันไดข้างนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ ถ้าเป็นตัว XL Plus เราให้บันไดข้างสีดำนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นตัว XLT จะเป็นตัดด้วยโครเมียมนั่นเองนะคะ มาพร้อมนี่เลย เบ้ารองมือจับนั่นเองที่เราให้มากับที่เราติดตั้งเพิ่มนะคะ แล้วก็ตัวมือจับนะคะจะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำแล้วก็ในเรื่องของตัว นี่ลืมบอกไปว่าตัวกระจกมองข้างนะของเราจะเป็นสีดำนั่นเองนะคะ ถ้าเป็น XLT จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็เราได้ทำการติดฟิล์มนะคะ ฟิล์มของเราเป็นฟิล์มเซรามิกนั่นเองนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ขนาดความเข้มอยู่ที่ 60% นั่นเองนะคะ แล้วก็ติดในเรื่องของตัวกันสาดนะคะ กันสาดตัวนี้จะเป็นกันสาดแท้นะคะ ลูกค้า แล้วก็มาชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังของเรานะคะ ตัวฝากระบะท้ายนะคะของเรากระบะท้ายของเราก็คือจะมีตัวฝาครอบขอบกระบะให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีจุดตรงนี้เลยนะคะที่เราทำให้กับที่โรงงานเจาะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เหมาะกับลูกค้าที่จะต่อเติมคอกหรือเป็น roll bar อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้เลย ไม่ต้องไปเจาะในเรื่องของตัวถังนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ในส่วนของช่วงล่างของเราจะเป็นโช้คแบบไขว้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ทำมานะคะออกแบบมาใหม่นะคะ เพิ่มในเรื่องของการรับน้ำหนักได้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็คัสซีของเราให้มาถึง 4 เส้นนั่นเองนะคะ อันนี้คือรับน้ำหนักได้ดีบรรทุกดีนะคะ อันนี้บรรทุกได้ถึงตันกว่าเลยนะคะ ลูกค้ามาชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวฝากระบะท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะของเราก็ยังมีโลโก้นะคะที่เป็นตัวอักษรของ ฟอร์ดนั่นเองที่มีขนาดใหญ่นะคะ ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวไฟตัวไฟเบรกดวงที่3นะคะ ย้ายจากหัวเก๋งมาอยู่ตรงฝาท้ายกระบะเรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมในส่วนของตัวท้ายกระบะของเรานะคะ ตัวนี้ก็คือเพิ่มความขนาดที่กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ปรับในเรื่องของตัวนี่เลยนะคะ ตัวซุ้มล้อของเราปรับลดลงเพื่อเพิ่มขนาดพื้นที่ใช้สอยให้กับตัวรถเพิ่มขึ้นนะคะ และก็นี่นะคะ พื้นปูกระบะของเราก็เป็นของแท้จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับกับงานช่างต้องบอกไม่ได้ว่าตรงนี้เหมาะสำหรับกับงานช่างมากเลย เพราะว่าเรามีตัวไม้บรรทัดนะคะที่ให้มากับตัวรถเหมาะกับช่างนะคะ ที่เป็นวิศวะหรือเป็นผู้รับเหมานั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานง่ายดายนะคะ แล้วก็ตัวอักษรท้ายของเราก็ยังปั๊มคำว่า Ranger นั่นเองนะคะ ตัว Ranger ของเราปั๊มเข้ากับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้ลูกค้าไม่ใส่กันชนท้ายนะคะ ต้องบอกก่อนถ้าอยากได้กันชนท้ายแจ้งมาได้เลยนะคะ ก็รอบคันคันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ เพราะลูกค้าอยากแต่งแบบเดิมๆนะคะ อยากใช้ช่วงล่างเดิมๆเนาะก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะคะ โปรโมชั่นนี้เลยนะคะ โปรโมชั่นนี้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าจ๊ะเอ๋จัดโปรอยู่ที่ดาว 29,000 นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจรายละเอียดนะคะว่า 29,000 มีอะไรบ้างนะคะ ก็ทักเข้ามาหาจ๊ะเอ๋หรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063 นะคะ 368 1441 นั่นเองนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะจ๊ะเอ๋ก็ขอฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ให้กับช่องจ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะเพื่อที่ลูกค้าจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจ๊ะเอ๋มารีวิวรุ่นอะไรให้ดูอีกนะคะ ก็วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888